And also, I can say eco
สวัสดีค่ะ เคสนะคะ เป็น Sales Engineer บริษัท Gastron Thailand ค่ะ เดี๋ยววันนี้เคสจะพาทุกคนนะคะ ไปรับชมกันว่าบริษัทของเรานะคะ มีสินค้าอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันได้เลยค่ะ สำหรับตัวแรกนะคะจะเป็นรุ่น GTD 5000 ลักษณะตัวเครื่องของเขาเนี่ยก็จะมีหน้าจอในตัวนะคะ สามารถเปลี่ยนสล็อตเซนเซอร์ได้ด้วย ตัวนี้จะมีปั๊มในตัวนะคะ แต่ว่าไม่ใช่เกรด Explosion Proof นะคะ GTD 5000 ตัวนี้เนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ทั้ง Catalytic นะคะ มี Electrochemical Infrared IPD ซึ่งก็จะแตกต่างกันไปตามลักษณะการใช้งานการวัดแก๊สต่างๆด้วยนะคะ ตัวเครื่อง GTD 5000 ตัวนี้เนี่ยสามารถวัดได้ทั้ง Flammable Gas Oxygen Toxic Gas แล้วก็ VOC ด้วยนะคะ ส่วนตัวที่ 2 นี้นะคะจะเป็นรุ่น GTD 6000 ลักษณะตัวเครื่องเนี้ยก็จะมีหน้าจอที่ใหญ่นะคะ สามารถมองเห็นตัวเลขได้อย่างชัดเจน ตัวเครื่องนี้นะคะจะเหมาะกับการใช้งานในห้องแลบนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยยังมีสัญญาณไฟแล้วก็เสียง alarm ในตัวด้วยนะคะ GTD 6000 ตัวนี้เนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์ทั้ง Catalytic แล้วก็ Electrochemical ซึ่งก็จะสามารถวัดได้ทั้งแก๊สพวก Flammable Gas ออกซิเจน Toxic Gas นะคะ แล้วก็ตระกูล VOC ด้วยค่ะ